FC สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 26 25
25
ครับ
26
ข้ามมื้อได้บ่
จาก25จาก26
ว่าเดี๋ยว 23
ลืม ไม่เลข26
จำลงหน้าลงหลังเลย
ว่า24มัน 23
เป็นวันที่ 25 นะคะ 25 อยากให้มันฮอดวันที่ 29 เร็วๆ วันที่ 25 นะคะ เหลือ 4 มื้อนะคะ 25 26 27 28 29 ค่ะ คือมื้อนั้นก็สิมีลุ้นรางวัล แล้วก็พระฉันข้าวช่วงเช้าเนาะค่ะ ค่ะ ก็สิมีแม่ชีมีพระ แล้วก็ผู้ใดอยากร่วมมาทำบุญนำก็ได้นะคะ คือวันที่ 29 แล้วก็มีกลองยาวรำเฉลิมฉลองให้ปู่พร้อมกับนางรำค่ะ ผู้ใดบนบานศาลกล่าวไว้ หรือว่าอยากรำถวายปู่ก็เชิญได้นะคะ พร้อมกับปัจจุปัจจัย ผู้ใดมีต้นผ้าป่าอยากมาร่วมแห่นำกันได้วันที่ 29 แล้วก็มีจับฉลากพร้อมเนาะค่ะ หรือถือว่าเป็นสอยดาวก็ได้ค่ะ สมนาคุณเนาะค่ะ บัตรหนึ่ง โอ้ย มีรางวัลใหญ่หลายเนาะค่ะ ไอ้นิสาที่ทองจันทร์โทรมาเมื่อวานเนี่ย อันพ่อก็สิซื้อพัดลมไปลงให้ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่าพัดลมใหญ่นะว่า
ค่ะ
วันนี้เราก็แจ้งมาเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มา เพราะว่าติดงานว่าซั่น แต่ว่าเราสิได้มาวันที่ 1 ค่ะ วันที่ 1 ก็แห่อยู่วัดป่าบ้านมืดนะคะ ไอ้นิสาที่ทองจันทร์เพิ่นก็สิมาร่วมนำวันที่ 1 แต่วันที่ 29 เพิ่นส่งแต่ปัจจัยนะคะ ปัจจัยมาออกค่าพัดลมนำ แล้วก็พ่อหำเนาะค่ะ ป๋าหำของเฮา ลำพองนะคะ เพิ่นกับพัดลมอีกสองตัว ของเพิ่นอีกสามตัว พร้อมกับปัจจุปัจจัยนะคะ เพิ่นร่วมมานำให้ได้เฮ็ดได้ห้อยได้แขวนนำแล้ว ซั่นได้ร่วมงานนำแล้วละว่า ค่ะ อันนี้ก็ ค่ะ FC ร่วมบุญมาทางช่องแตงโมเนาะค่ะ ก็ให้แม่ครูเนาะค่ะ ให้ปู่ถวายปู่ 1,000 บาท แม่ครู 500 ให้แตงโม 200 ให้อิม 200 นะคะ ค่ะ เพิ่นบ่ได้เขียนชื่อเนาะ อันนี้เนาะ เพราะว่าบ่มีชื่อเด้ แตงโมบ่เขียนชื่อให้เด้ เห็นบ่
เขียนแต่
ผ่านมาทางช่องแตงโมรวม
บ่ประสงค์ออกนามครับ
เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม ครับ รวมเป็น 1,900 เด้อค่ะเด้อ บ่เป็นหยังดอกค่ะ เพิ่น
จำยอดอยู่ของเรา
ปู่แล้วก็รับ ได้รับคือเก่านั่นล่ะ เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้คือเก่านั่นล่ะ ค่ะ อันนี้ก็นางสลอมบกน้อย ถวายปู่ 500 แม่ครู 200 ยิ้ม 200 ขาเฮียน 100 ค่ะ เอาเฮียน เอา ค่ะ อันนี้ก็ของยิ้ม
ขอบคุณครับ
ค่ะ ใส่กันก็ได้ อันนี้คือคุณแม่ชมพู่นุชแดงงามนะคะ ผู้เพิ่นเคยถือรางวัลที่ 1 นะคะ
ครับผม
ถวายร่วมสร้างกับปู่ 3,000 บาท ถวายใต้โต๊ะให้ปู่อีก 2,000 บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็ให้แม่ครู 500 ยิ้ม 300 ขาเหียน 200 นะคะ สาธุเด้อแม่เด้อ เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นฝากมาเนาะค่ะ มีของยิ้มค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุแม่ ให้ถือรางวัลที่ 1 อีกเด้อแม่เด้อ งวดสิมาเนี่ย <laughs> ให้ได้นำกันละว่า เอาแล้วแต่ดวงนะคะ แล้วแต่สิ้นชะตาวาสนาไผมัน การสะสมสร้างบุญมาบ่คือกันนะคะ ก็อยากได้ดังใจทุกคนนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ คันบ่แม่นถึงเวลาของเฮามันก็เอาบ่ได้นะคะ เฮาก็ต้องทำใจค่ะ สะสมสร้างบุญไป คือแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้าง เดี๋ยวนี้กำลังสร้างหอฉันเนาะค่ะ ที่วัดป่าสาสนุบลวรารามนะคะ ทางวัดมุนีนาคาพุ้นล่ะ เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ ทางไปบ้านผือ ทางบ้านเทียมเนาะค่ะ ทางบ้านเทียม ตรงข้ามกันกับอนามัยนะคะ ตรงข้ามกับอนามัย อนามัยสิอยู่ด้านขวา วัดสิอยู่ด้านซ้ายเด้อค่ะ ตรงข้าม เพราะทางหน้าพอดีเฮาเลี้ยวซ้ายเข้าไป ก็พ้อวัดเลยค่ะ คันผู้ใดอยากไปปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม หรือว่าอยากไปเบิ่งนะคะ ไปเบิ่งวัดวาอารามที่แม่ครูพาเอฟซีร่วมสร้าง ถวายที่ 2 ไร่นะคะ ถวายที่ 2 ไร่พร้อมกับสร้างหอฉันค่ะ เฮ็ดไปทีละอย่างละแนว พร้อมกับหอปู่ตาพร้อม <laughs> ครับ ปู่ตาดีใจหลาย
ครับ
ได้เที่ยวไปบ่เซา ได้ไปแย่งแต่หอเจ้าของเลย
จอบตะบานใหม่เพิ่น
งามหลาย งามหลาย บ้านเลขที่ 997 นะคะ ค่ะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมคือเก่านะคะ นางนวลจันทร์ เรียวชัยภูมินะคะ ร่วมบุญมา 1,000 บาท แม่ครู 300 ให้แตงโม 200 ค่ะ รวมเป็น 1,500 นะคะ สาธุ
สาธุ สาธุค่ะ
ค่ะ หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามที่เพิ่นร่วมบุญมานะคะ แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ให้เพิ่นได้บุญได้กุศลหลายๆ สมกับได้เฮ็ดได้สร้างได้กินได้ทานนำแม่ครูมานะคะ เป็นสะพานบุญให้เอฟซีทั่วโลกนะคะ ที่เป็นต่างประเทศ หรือว่าต่างจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ ที่มีความศรัทธาของหมู่นี้นะคะ สิ่งที่มองบ่เห็นโต ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดได้อีหลีนะคะ ก็ย้อนบุญบารมีปู่ตา ปู่ชีปะขาว แม่ครูจั่งได้มาถึงจุดนี้ ได้พาเอฟซีสายบุญทั่วโลก ได้เฮ็ดได้สร้าง ได้กินได้ทานนะคะ คันจั่งซั้น คันบ่มีปู่แล้วก็บุญบารมีเฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะ บุญบารมีเฮาบ่ถึง ก็คือสิบ่สามารถได้สร้างวัดวาอารามเนาะค่ะ สิ่งที่แม่ครูเฮ็ดก็ตามคำสั่งปู่ สร้างอยู่วัดปู่เททองก็หลายอย่างนะคะ เดี๋ยวนี้กำลังสร้างแดนนรกเนาะค่ะ แดนนรกก็งบสูงเนาะค่ะ ก็ค่อยเฮ็ดไป แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปในวันที่ 1 นะคะ 1 พฤษภาเนาะ เมษาพฤษภา 1 พฤษภานะคะ เพราะว่าวันที่ 2 หวยออกค่ะ แม่ครูก็เลยสิได้เฮ็ดต้นผ้าป่าไปทางวัดปู่เททอง วันที่ 1 นะคะ
ครับผม
หลังจากวันที่ 1 คันมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปทางวัดป่าศาสนุบลวรารามทางบ้านเทียมเนาะค่ะ
ครับผม
ไปสร้างหอฉันค่ะ อันนั้นก็งบหลายคือกัน ซั่วสิแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ค่อยเป็นค่อยไป บ่แม่นว่าสร้างแป๊บเดียวมื้อเดียวแล้วเนาะค่ะ ก็สิเป็นเดือนเป็นปี ห่าลางเทื่อก็แล้วแต่งบ แม่นบ่
ครับ
คันปู่ประทานโชคหมานให้เร็วๆ เพิ่นก็สร้างเสร็จเร็วนะคะ แต่ว่าคันปู่ให้อืดๆ จักหน่อย ลูกหลานก็เฮ็ดอืดคือกัน <laughs> ก็ซ่อยไปทุกวัดนะคะ ไปผู้ละเล็กละน้อยไป สำหรับวัดที่เพิ่นกล่าวมาเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากให้แม่ครูไปเบิ่ง ไปพิจารณา แต่ว่าแม่ครูก็ขอโทษหลายๆ เนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีแม่ครูก็ได้เฮ็ดตามคำสั่งปู่ค่ะ การสร้างเนาะค่ะ สำหรับการสร้าง แต่ว่าการถวายปัจจุปัจจัยก็ได้ถวายอยู่ค่ะ วัดละเล็กละน้อยได้เนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับว่าสิให้แม่ครูไปสร้าง แม่ครูก็ต้องถามปู่เนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างสิได้สร้างได้หยังก็ย้อนปู่เนาะค่ะ คันเพิ่นมีความเมตตาหรือว่าแม่ครูสร้างหม่องนี้เสร็จแล้วเพิ่นอาจจะย้ายไปหม่องนี้หม่องนี้จั่งซี้นะคะ
ครับผม
จั่งรอฟังเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องใจน้อย บ่จั่งน้อยใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ครูก็สิพิจารณา แล้วก็สิถามปู่ให้ค่ะ เอาบัดนี้ก็นิมนต์ปู่ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นิมนต์ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ามาเจ้าช่วย นิมนต์ปู่รับปัจจุปัจจัยเด้อ ลูกหลานได้มา
ครับ
เออ ฮะ เป็นหยังคือเห็นหน้าเลยๆ วะ โอ้ย อันนี้ขาวคือ <laughs> ขาวปูปู ถ้าพ่อเห็นหน้าเลยเนาะ นี่มันปู่ตาปู่คือพระขาวปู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 ก็คือก็ขันกับว่าก็ขาวปูหน้าคือมาเพื่อเวอร์มันรู้นะคะคือมาอ่อนพออีน้องปูหน้าเลย ปูหน้า โอ้ย จะหัวเลยจะเขียว โอ้ย ถือว่าเบาอีหยังก็พอเนาะ จะคุยกัน แล้วมาหน้าคอออกแสดง เออ นางชมพูนุชแดงงามแล้วเนาะ ถวายปัจจุปัจจัยร่วมขัง 3,000 บาท พร้อมกับใต้โต๊ะอีพ่อ ให้อีพ่อให้ใต้โต๊ะ ห้ามมันได้ค่าไข่มดแดง ไว้คันเด้อ ว่าเนาะ
ครับ
กับนางกันหาประชานอกของน้องไอเนาะ เออ ร่วมขังเดือนนรกขวันว่าขังปากมาทั้งของไอเรารั่วเด้อพอเด้อว่าค่ะ
นางชมพูนุช จะร่วมทางร่วมเปลี่ยนที่พ่อเคยได้รางวัลที่หนึ่งหน่อยที่พ่อนั่นแหละว่าทางที่พ่อบอกท่าอีกแล้วว่าทาง ถ้ามันไปยึดไปจับอีกว่าทางหน่วยว่าเขามาชมหอดบ้านได้ยืมเรียกไปเดี๋ยวได้รางวัลที่หนึ่งนะยืม
ครับปู่
นางชมพูนุชน่ะ เคยได้ก็คือได้คือเก่านั่นแหละ ได้ใจห้อน บอกได้ถ่ายก็ได้นะลูกเนาะรางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะไปยึดเลขท้าย เลขท้ายมือเจ็ดเก่านะลูกนะมือเจ็ดเก่าเด้อเด้อ ไปยึดไปจับเอาหามันเคยได้งวดก่อนได้ชิบเก้าว่าทางลูกท้ายหรือเป็นรางวัลที่หนึ่งว่ากัน
อืมครับปู่
วันนี้พอได้เจ็ดเก่าได้ยืมลูกท้ายรางวัลที่หนึ่ง
งวดนี้ได้เกียรติเก่าเนาะปู่
แม่ยืมแม่ ไปยึดไปจับเอาเด้อเด้อ
ครับ
ให้มือโชคมือราบมือโชคมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็ลืมเงินนะลูกนะอาจจะลืมจะเริ่มมาอีนั่งขายเหือน เหือนกับว่าเหือนจ้ะค่ะ เหือนฮอดแค้นแล้วก็เหือนฮอดงาแล้วก็เหือนฮอดดัง <laughs> ดังกับแมวเยี่ยม มึงจะมองคือไรจะว่ากันใช่ปั้งง่ายอยู่ด้วย
ครับ ครับ
อีนั่งขายเหือนกับไข่ลูก คือไรก็โตเรื่อง
ครับ
เรื่องใจประเสริฐเรื่อง
ครับปู่
ดีเรื่องดีก็ผู้หน้าตาดีเรื่อง
ครับปู่ <laughs> ครับปู่
เนาะ
ครับ
คนเฮาอย่ามองกันที่หน้าตา มองลึกๆให้มันมองลึกคือช่างเรื่อง
ครับ
บ่มันมองผิวเผินผู้ใดก็ว่าได้กูดีกูเด่นกูดังกูไม่เงินกูรวยกูเนี่ย ถึงว่ามึงจะขออ่ะ แต่ถ้ามองลึกๆจะคือเห็นก้นบึ้งของหัวใจของมนุษย์แต่เรื่อง
ครับปู่
มองคนจะไปน้องเห็นเขาผู้ดีผู้งามโอ้เจ้ามันดีร้ายเจ้ามันเจ้าผู้ตกผู้งามเจ้าแม่เปิดจะสะออดเจ้ามันเจ้าผู้ชายรับรายว่าจังคืออะไรเรื่อง
ครับปู่
งามเขาหลายไงเห็นไหมมัน
ครับ
ถ้าเอาแล้วเป็นขี้บอกเดืออยู่ข้างในเรื่องโอ้ มือจะหมวกจะแม่งจ่อ ว่าเปิดกระขางเรื่องคือไก่คนนั่นน่ะ มองคนมองลึกๆบ่มันว่ามองแล้วตัดสินเขาเลยว่าเขาดีเขาชั่วว่าเขาผู้จบผู้งาม คนเฮาถ้าไม่มองแล้วก็ไม่ใช้เวลา จะไม่เห็นก้นบึ้งของหัวใจบาด ใจคนมันลึกขึ้นหนังเรื่อง
ครับปู่
ใจคนมันยางหนาขึ้นหนังเรื่อง ปากว่าไม่แต่ใจมันทำไง มันเป็นจังไงเนี่ยจำไว้เรื่องเนี่ย
จ้ะ
จำบทเรียนอันรำคาเรื่องเนี่ยเด้อ
จ้ะ
พ่อจะเผยวาจากูน่ะเปิดคำสอนอันสูงส่งเด้อ มาเปิดกระขายอื้อหน้าขาเหี่ยพ่อขนาดไม่ว่า ขาคือเหี่ยมันคือน้ำหมอต่อ แต่ว่าเขาก็ยังมีความหรือมองลึกๆเข้าไปข้างในของก้นบึ้งหัวใจเข้าใจไหม
จ้ะ
การมองคนพอตัวให้ฟัง มองแล้วก็ต้องพินิจแล้วก็พิจารณาใช้สติแล้วก็ใช้ปัญญา เพื่อเราจะได้รู้ธาตุแท้ของความเป็นคน แล้วก็จะได้รู้ธาตุแท้ ของใครบางคน
จ้ะ
นะยืมนะ
ครับปู่
จำไว้ว่าไม่ว่าเห็นเขาแวบเดียวมากแล้ว ถึงเขารอสมมติเห็นบอกแค่อื่นเนาะ
จ้ะ
ว่าหูจักว่ามันคือขันอาบน้ำเนาะผู้สาวเห็นเนาะสมมติเนาะ
เห็นเสียก็
ไอ้คือรอปวดจะหอมเธอปวดจะดมโอ้กูอยากได้เป็นผัวกูหร
เสียงาม
งามงา
ือว่ากันถ้าเอาไปแค่คือบอกให้น้ำว่าอาบ เงินกับว่าฮือ บอกแค่อื่นน่ะจะไปหักมันเด้อ
จ้ะ หาก่อน
เมื่อมันก็เปิดแต่ทั้งอ้อม หัวคือตาย ไป ตายแค่เนาะ
จ้ะ
น่ะจะมองลึกๆเนาะ จะได้เห็นที่กะ มันคักเนี่ย พอจะบอกคักบอกนี่แล้วบอกให้คนนะว่าคัก เอาการเบิ่งคนเนาะเรื่อง
ครับปู่
ก็ต้องเบิ่งลึกๆเด้อการถึงมักคนคือการเรื่อง
ครับ
บ่ว่าถึงมักแต่มักเอามักแต่มักเอาให้เขาพูดถึงพวกงามมักเอามักเอาว่าไงเรื่อง
ครับ
คนเฮาน่ะมองกันมองลึกๆด้วยน้ำใจและใจจริงด้วยความรักเธอและจริงใจคุณเด้อคนเฮามองกันนะเรื่อง
ครับปู่
บ่ว่าถึงมองผิวเผิน เห็นกันไม่มากกันเรื่อง มากกันเอากันทั้งคืน เอาไปเร็ว อีหยังก็มอดากมอนะบ่ทันดาก ได้กินได้ป้าได้เลือกได้รากกันแล้วเรื่อง
ครับปู่
นั่นน่ะ นี่ละฮักแท้กับมือฮักปลอมกับมือมันหลายสิ่งหลายอย่างเฮาเบิ่งต้องพินิจพิจารณาเรื่องความรักคือกันเรื่องเด้อ เรื่องครอบครัวเฮือนชานคือกัน ต้องมีใจหนักแน่นและเข้มแข็ง แล้วก็บึกบึน มันเป็นกันค่ะ บ่แม่นว่าคือมือเจ้า มาก แต่ว่า ไม่เอาไหนนะไม่เอาไหนนะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้ความกระจ่างและแก้งด้วย มันจะถืออยู่ร่วมกันได้ไปกันได้แล้วลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้อยทีถ้อยอาศัย ให้อภัยซึ่งกันและกันเพราะว่าคนเฮาอยู่ห่วงโลกกันไม่เกิน100 ปี ดังเก่งเดิม
ครับ
ได้ 70ยาโรเสียพอเราได้70
ใบ 70
เออ
อย่างเก่งได้70บ่ปู่
ได้เก็บคลิปมันบ่ได้คือโดนปานนั้นได้เก็บคลิปกับแขวร้อนแล้ว
ครับปู่
ความสวยความงามกับว่ามือแล้ว ค่อยหนาบูดตึ้มเรื่อง
ครับ
ข้างหัวเก็บคลิปอ่ะข้างงานตกได้เลยลูกเรื่อง
<laughs>
มีน้องงามต้องก็เพียงแอวคุณนะเรื่อง
ครับปู่ ครับปู่
มองมึงมองเอาเรื่องคือว่าให้ฟัง
ครับ
เออนี่แหละคนเฮาอย่าคือว่าเจ้าของคือดีไปหนางามไปหนาสวยไปหนาเด้อเด้อไปหนาโรคไปหนาอย่าคิด ไม่ได้ขี้เหี่ยวไปหนา แล้วก็ตกกะไปหนาหนังก็ขี้เหี่ยวโดน
<laughs> ตกกะ
โอ้
ปู
เป็นไปหมดเลยเรื่องการงาม
ปูตกกะจ้ะปู
เรื่องการงามคือกัน
เย็น
จ้า
เดี๋ยวนี้สวยแต่งตัวก็สวยมันว่าโอ้ผู้ชมผู้งามต่อไปจะโค้งกระดูก
บ่ได้มีเย็นไม่มี
จ้ะปู
ทั่วหัวเก๊กคือมันน่ะ อีนั่นก็ก่อยคือกัน
จ้าปู่
ขั้นหัวเก๊กคือเรื่องพอคือว่าให้ฟังความสวยมันมือ
โอ้ย่างก็บ่ได้ปู่
แควก็ร้อนมือคนสภาพอีนั่นก็ก่อยเรื่องบาด คักว่าผีบาด
บ่ฮอด 70ดอกปู่
หน้าก็เหี่ยวโดนบาดหน้าให้คืออื่นนะลูกเนาะ ก็คือนอนลงมาโอ้ยบอกแค่อื่นนี่ไปไกลๆกูว่าเอา
มันยังสิบ่ตึงบ่ปู่
เออ เบิ่งบ่ได้จักหม่อง
อึ่งยามมันต้มมันไข่ขึ้นเด้อปู่
โอ้โอ้โอ้อึ้งก็ยังก็จะแค่กลัวเด้อ นั่นน่ะ คนเฮาเฒ่าไปหน้าเด้อลูกเด้อ จงพินิจพิจารณาการเฮ็ดกินเฮ็ดทานการเฮ็ดบุญคือกัน อย่าคิดว่าเจ้าของบ่ทันเฒ่าอย่าคิดว่ากูบ่ทันตายง่าย คนเฮาหาทั้งเทื่อเนี่ย คือว่าให้ฟังบ่เคยเอ่ยบ่ทันฮอดเจ็ดชื่อ 7 ปีก็ยังตาย
17 ปี
16
โอ้16
17ก็ตายเข้าใจว่า
16 17ก็
16 17ก็ตายได้อย่าคิดว่าจะเจ็ดสิบถึงตาย ตายฮอด16ตายฮอด17เออนั่นแหละคนเฮาเครื่องปืนเครื่องตายเกิดขึ้นมาอย่าว่าเจ้าของถือว่าตายง่าย
จ้า
เออใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์เข้าใจว่าลูก
จ้า
ทำในสิ่งที่เราอยากทำเออแล้วก็หูจักช้าช่วงทางบุญไปเพื่อปกคุ้มภายหน้าเด้อร่างกายเงาจำไว้เด้อลูกเด้อ
จ้าปูจ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่จีรังและยั่งยืนมีเปลี่ยนแปลงก็เหมือนกับนาฬิกาเดินตึ๊กแต๊กตึ๊กแต๊กตึ๊กต๊อกต๊อกตึ๊กกักติ๊กโปกเก๊กไปก็คือ <laughs> ว่าจะขันนาฬิกากระดาษไปทั่วถือทั่วเดินเนาะมันตายกับปืนนาฬิกา ขนาดนาฬิกาเดินหมุนเวียนจะเถอะ มัวทานกับไปตายแองแข็งดู17 นาฬิกามันรู้ว่าดูเป่าอึ้งยังกับเป็นเรื่องเป็นเบื่อเหมือนเนาะ
17 นาฬิกา
จ้าปู่
มันเปิดกระคันเดิม นาฬิกาสมมติว่ามันหมุนมันบ่อึ้งยังก็ก่อน
จ้าปู่
ขนาดนาฬิกาว่าได้เป็นยางตากเลย ว่าได้เป็นยางตากฝนได้ลูก ตายเช็ดบอกกล้องร่องไว้ทานมันเหมือนนั่นนะ ดูชิปเก็ตช่างมั่งช่างมั่งดูนั่นนะ
อยู่17สั่งมั่ง
อืม
เออเอา เมื่อคืนกับชิปเก็ตนะ บ่ายมากกระทึกเกิดแสดงว่าทานกูเหมือนว่าทานมันเปิดจะค่ะ นั่นแหละ อย่าคิดว่าอะไรจะจีรังและยั่งยืนแม้แต่นาฬิกาเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก็ยังหยุดตึ๊บ ว่าแค่มันดังตึ๊บว่าหนึ่ง นั่นมันหยุดนะคุณจักว่า
อึบ
ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ขอเปรียบแล้วก็เทียบ ทุกสิ่งทุกอย่างจำไว้ทีนี้กันนะว่าข้าคือพอว่าเบาเนี่ยสมองว่าปลอดโปร่งว่าโล่งนะข้าเนี่ยทำไมคุณพ่อคือคิดได้ครับคุณอ่ะโอ้ มันจะคือได้เนาะ มันเป็นแค่อย่างนั้นนะ อีนางขายเหือน
จ้าปู่
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมัน มีเวลาเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาทุกคน ให้มาเล่นละครทุกคนมือละครเด้อบทบาทเด้อมือบทบาทอีก บทบาทบ่ใช่เอกมือนี้บ่ใช่มันขับรถ บทบาทเด้อเด้อเป็นพระเอกก็คือรถ บทบาทเอื้อก็กูต้องเป็นผู้นำกูน่ะ โอ้มือบทบาทเนาะ
คุณนางแท่งเลยโอ้
มาเปิดกันค่ะนะ ทุกคนมีบทบาทในการแสดงในโลกนี้
สอง
ชีวิตคือกันกับละครเข้าใจยัง
จ้าปู่
มีขึ้นแล้วก็มีลงมีเกิดแล้วก็มีแก่แล้วก็มีเจ็บแล้วก็มีตายเข้าใจยัง
ครับปู่
จ้า
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่จีรังและยั่งยืนอย่าปล่อยเวลาอันมีคุณค่าของพวกลูกหลานให้ผ่านพ้นไปโดยปริยายคุณ ค่าร่มคมค่าแล้วอีพอเมื่อยังอยู่ได้อีนักการเหงา
จ้า
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าปล่อยเวลาร่วงเลยเวลามีคุณค่านะลูกนะ อะไรไม่ถูกไม่ต้องเราก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเอง อันใดคิดว่าคิดแล้วเข้าสบายใจเราก็ทำไป อะไรคิดว่าทำแล้วมันเป็นทุกข์มันทรมานอยู่นะลูกนะ
ครับปู่
หยุดเถิด หยุดเถิดค่ะเด้อลูกเด้อเฮ็ดไปก็เป็นทุกข์ เกิดแก่กับของ กรรมก็อยู่ในใจนั่นแหละลูก กรรมเป็นชื่อพึ่งของตัวเองคุณดื้อ มันเปิดจะทางนี้กรรมไผไม่มั่นนี่เลยบักเสียเอกขางคือมาให้ที่นั่งก้องก้อยรับกับว่าได้แม่ว่า
จ้า
ครับปู่
ที่นั่งก้องก้อยขางคือมาให้ที่นั่งขังจะรับก็คงเป็นไปไม่ได้
จ้า
เพราะกรรมอยู่กับผู้ทำนะ เว้นอยู่กับผู้ทำกรรมอยู่กับผู้ก่อขั้นเฮาบก่อทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เกิดในเมื่อมันเกิดแล้วเราก็ต้องแก้ปัญหาถ้าเรามีปัญญาปัญหานั้นจะหายไป เห็นไหม สมมุติ
ครับ
อีพอคือสมมุติได้สมมุติเอาเรื่องสมมุติก็ สมมติ มือนี่ได้คือคนไหนมันว่ายืม
ครับปู่
กูเมื่อยเด้อ มึงจักแก้ว่ายืมคำว่าเมื่อย กูเมื่อยเด้อกูจะกัดตอกไป รุดไปแค่นี้
แก่ยังบ่แล้ว
มือกูจะเฮ็ดไหม จะตอกไปกินน้ำคักแก้วยืมแล้วก็นอนพักจักจี๊บ
ครับปู่
นอนพักจัก50 นาทีอย่างเงี้ย ก็มีแหงแล้วไงยืม
ครับปู่
แล้วก็นี่แหละคือการแก้ปัญหารู้สึกหิวใช่ไหมยืมไปกินข้าวสิลูก
ครับ
ไปกินข้าวอิ่มแล้วใจดีไม่ให้โตยืม ถ้าโตแล้วก็เปิดมา นี่แหละคือการแก้ปัญหา ไม่ยากเกินอะไร จะไปให้ชุมปูแล้วก็จะไปชุมปูเข้าใจยัง
ครับปู่
ก็มันจะเป็นอุ้ยรุ่ยแล้วมันจะเป็นอีรี่ ไปจังค่ะ มันจะเป็นงงแล้วก็เป็นหงองไปน้ำกันมันอุ้ยปุ้ยอุ้ยปิ้ว แล้วมันอีหยังเราว่ามันยิ่งดีกับแง่แง่ ปวดหัวนะมันคือการว่าการจ่ายพอหนู ขอให้นางฉลองบกน้อยพร้อมกับคนไม่ประสงค์ออกนามแล้วเนาะไอ้หายมือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงแล้วก็รวยโอ๊ตตะพัดจับจานนึงว่าอุ้ยปุ้ยแล้วก็อีกปีเนาะ
FC ยิ้ม
อันนี้ FC ผ่านมาทางครั้งยิ้มแล้วแหวะไปแล้วใบนึง
ครับ
ว่าง่ายกว่าไงยืมเพื่อ
ครับปู่
หูจักคว้างแล้วยืมเพื่อขัดตอบกับปืนกูขากับมึง กูคิดว่าถือก็กูขา นั่งมืออยู่เนาะยืมเนาะ
โอ้ ครับปู่
รู้จักว่ามันคือก็ค่าทิ้งเนาะยืมเนาะก็เขียนใหม่ได้เนาะ
แปด 8584
ให้ ลูกร้านใช้บุญคือร่วมบุญมาเนาะมือได้คือได้เสียงหางมือถูกมือดับมือถูกมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะเริ่มจะเริ่ม
8584 FC แตงโม
สาธุสาธุปู่
อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยอีหยังแตงโมพารวยเขียนแดงคือ เขียนให้เพื่อกระทือค่าเพื่อกระพืช
จ้าปู
อีหยังแตงโมทั้งพืชทั้งคือจะมาเห็นอีหยังมุนอุ้ยปุ้ยคือกันน่ะ อ้าวผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยน้องโม วันนี้เขียนให้พี่หน่อยนะน้องโมเอาขึ้นให้ปู่ตาหน่อยให้ปู่ตาสวดให้พี่ปังปังให้พี่รวยๆนะจ๊ะ
บ่มีหวง
ขัดเลยเนาะหวานเนาะ อ้าวให้ FC ผ่านมาทางช่องแตงโม
เขียน
หายมือโขกมือหลักมือโขกมือมัดอายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะลืมจะลืมลูก มา อันนี้ของใคร
FC แตงโม
FC ผ่านทางช่องอีนางแตงโมนางม้วน